น้องแบ๊ววิเคราะห์มวยไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วและขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก 24 พักยกคุณภาพ เหมือนเดิมนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกคุณภาพ พักยก 24 หรือ PK24 นะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ add ID ไลน์มานะคะ @py24 @py24 นะคะ มีแอดนำหน้าทุกครั้ง พักยก 24 พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ น้องแบ๊วสวัสดีทีเด็ด7สีคืนหมาหอนนะคะ ก็มาตามนัดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ มาอัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีอาทิตย์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีล่าสุดนะคะ วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.คู่ที่ 1 ทัพหลวง เพชรเกียรติเพชรเจอกับซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่นคู่นี้ชกพิกัด 124 ปอนด์และคู่ 2 เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเจอกับสเตฟานสทเหี่ยวบางแสน คู่นี้ชกพิกัด 122 ปอนด์และคู่ 3 ศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโลงต้ม เจอกับแสนวลิต คู่นี้ชกพิกัด 124 ปอนด์และคู่เอกของรายการนะคะเพชรผ้าเบรกคอมแพคเจอกับเพชรรุ่งเรือง ทอแทนไทยคู่นี้ชกพิกัด 130 ปอนด์ค่ะ ก็คู่ 3 คู่ 4 ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้มาดูเลทล่าสุดค่ะ คู่ที่ 1 เลทเปิดไปที่มุมแดงทัพหลวงราคาเป็นต่อ 19 นะคะ และคู่ 2 เลทเปิดไปที่เสมอสิงห์ราคาเสมอมุมแดงนะคะ และคู่ 3 เลทเปิดไปที่มุมแดงศักดิ์เล็กเป็นต่อ 11-8 และคู่ 4 เลทเปิดไปที่มุมแดงเพชรราคาเป็นต่อ 5-4 คู่ 1 ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเจอกับซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นคู่นี้ชกพิกัด 124 ปอนด์นะคะ มาดูมุมมองของหนูในมองคู่นี้นะคะ มุมแดงนะเป็นมวยดุอาวุธรุนแรง หมัดหนักศอกแรง มีแข้งออกได้น่ากลัว ยากที่จะทนทานได้แล้วเจอกับมวยอย่างหวาหวานะคะ ต้องหัวใจต้องมาก่อนนะถึงจะสู้ได้นะคะเรื่องฝีมือมวยหนูมองว่าไม่แพ้ทางเลยนะ เขาเป็นมวยสไตล์ตั้งรับจับทางแล้วก็มีแข้งซ้ายมี อาวุธเตะได้ยันบ้องหูลำคอเลยนะคะ แล้วก็ดูจากฟอร์มที่เขาสู้กับเจ้าเสมอสิงห์นะ หนูมองว่าถ้ามาแบบนั้นสู้ได้ดีนะคะ ก็ ถ้าหลบไม่ดีนะ ยืนระยะยาวไม่ครบยกแน่ถ้าสู้กับทัพหลวงนะ ก็วงนอกถือว่าน่ากลัวนะคะสำหรับทัพหลวง แต่ถ้าสู้กับมวยฝีมือตั้งรับจับทางมีวงในเหนียวแน่น จับล็อกรัดคีบคอไม่เว้นระยะห่างให้มีโอกาสสาดแข้งมองว่ารอดปลอดภัยยืนครบยก ยืนครบ5ยกแน่ๆนะคะแพ้หรือชนะอันนี้ไม่รู้อยู่ที่สมองมวยคู่ต่อสู้นะคะดูจากไฟท์ที่ผ่านมาที่สู้กับพรนำโชคนะเจ้าทัพหลวงนะต้นยก1 2 3พรนำโชคแรงดีสู้วงในมุดมัดลัดตีออกหมัดสับศอกสวนได้ดีเอาวงในมาสู้นะเกือบผ่านนะเพราะราคาตีตื้นขึ้นมา มีราคานำด้วยนะ แต่ว่าแรงไม่ถึงไงออกแรงเยอะ1 2 3พอ4 5ก็เลยมียุบมีช้าเวลาโดนก็เลยแพ้ไปนะคะน่ะเขาเรียกว่าประสบการณ์มวยยังอ่อนความเป็นมวยน้อยกว่าไงพอเขาผ่านมวยมาแค่40กว่าครั้งเขาเรียกสมองมวยเขาใช้แรงแรงเขาถึงถ้าแรงเขาถึงอะไม่แพ้นะวันนั้นน่ะ แต่แพ้เรื่องลูกแรงไม่ถึงก็เลยมียุบมีช้านะคะ แล้วก็แบบมาแพ้ยุบช่วงปลายๆด้วยไฟต์นั้นวงในดูดีกว่า แพ้เพราะแรงหมดนะส่วนวันนี้มาสู้กับหวาหวา มวยฝีมือมีแข้งซ้ายออกได้ดีเตะถึงก้านคอ ให้เห็นแบบสบายๆนะเดินได้ถอยเป็นมวยสไตล์ดุดันผสมผสานการตั้งรับจับทางนะถ้าพกหัวใจมาใช้สมองมวยเข้าสู้มองว่าความเป็นมวยเหนือกว่า แต่ฟอร์มที่ผ่านมาโดนหนักๆไม่ได้คู่นี้หนูเลยไม่กล้าการันตีให้นะคะเพราะเดาใจน้องไม่ได้จริงๆนะก็ต้องบอก หนูก็ต้องบอกคนรักน้องแบ๊วนะให้ตามเขาไปเลยนะคะแต่ส่วนตัวก็มั่นใจในความคิดตัวเองนะคะ เสียก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าหนูเล่นคนเดียวนะคะหนูกล้าวัดนะหนูมองว่าลูกฝีมือเขาไม่แพ้เลยนะแล้วความเป็นมวยดูดีกว่าฉลาดกว่าด้วยซ้ำนะคะ ชอบหวาค่ะไม่แนะนำให้ตามนะคะเพราะโอกาสชนะน้อยมากเพราะว่า แดงนะอาวุธนะคะรุนแรงน่ากลัวจริงๆขนาด มวยอย่างเจ้ากิ่งไผ่อะเกือบสู้ไม่ได้แต่เขาใช้ความเก๋าความเป็นมวยไงยืนครบไงยืนชิงจังหวะแบบยืนอยู่ไม่หล่นไม่ร่วงแบบอดทนได้หัวใจต้องมาก่อนถ้าจะสู้กับทัพหลวงนะคะ คู่นี้ก็แนะนำให้ตามคนอื่นไปเลยส่วนตัวนะมองว่าหวามีแข้งซ้ายมีหมัดสับศอกโต้ได้ดีวงนอกนะคะถ้าสู้กันดีๆนะคะเชิงของเขาตั้งรับจับทางน่ะนี่แหละโอกาสที่จะพลิกชนะเนี่ยสมองมวยนะคะเอาแบบให้หลงเหลี่ยมหลงทางออกอาวุธไม่ได้หลบการสาดแข้งของเขาให้ได้ไม่ให้โดนเจาะยางน่ะ โอกาสชนะก็มีสูงนะเพราะเขาก็หมัดหนักสับศอกแรงเหมือนกันถ้ายืนมวยเก๋าดีนะคะหนูส่วนตัวหนูก็อ่านไปทางนี้นะคะไม่แนะนำให้ตามค่ะคู่นี้ชอบหวาส่วนตัวค่ะแต่ความเป็นไปได้มุมแดงค่ะจะชนะฟันธง คู่2ของรายการนะคะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเจอกับสเตฟานสอทอเหี่ยวบางแสนคู่นี้ชกกันพิกัด122ปอนด์นะมุมแดงวันนี้นะคะก็คุณหน้าคุณตาดีนะคะเจ้าเสมอสิงห์ ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะคะหรือเจ้าแฟนฉันบอลมหาชัยก็เป็นนักชกคนเดียวกันอายุ20ปีนะวันพักวันซ้อมความพร้อมอยู่ที่1เดือน13วันนะห่างเวทีอายุ20ปีส่วนสูงวัดได้170เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์การผ่านมวยไม่มากไม่น้อยค่อนข้างดีนะ60ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะก็ซ้อมที่เกียรติเพชรนะมวยคนจัดก็น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่60กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งที่121ไม่เกิน132ปอนด์นะคะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง หลากหลายนะคะ อาวุธหนักแรงคมกริบเลยนะคะศอกเขานะ คนที่โดนนี่หล่นร่วงสลบเลยทุกคนนะไม่มีใครที่แบบหล่นแล้วลุกขึ้นมาเซได้เลยนะส่วนใหญ่ โดนแล้วหลับไปเลยนะแสดงว่าอาวุธของเขามันต้องมีความคมความเจ็บความปวดความแบบความหนักแรงสุดๆและถึงสามารถเอาคนคนหนึ่งหล่นลงไปแบบสลบไปเลยได้หนูไม่เคยเห็นใครที่แบบหล่นไปแบบเมาๆนะ โดนแล้วหล่นลงไปแบบหลับเลยนะคะ ก็หมัดหนักแรงมีฮึดตลอดนะคะแต่ จุดบกพร่องของน้องและจุดอ่อนก็คือโดนแล้วหล่นง่ายนะคะนอกนั้นไม่มีที่ตำหนิเลย มาดู3ไฟท์ไร้ พ่ายหรือเปล่านะคะ3ไฟท์ก็น่าจะเพิ่งจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ไฟท์ล่าสุดนะเอาชนะน็อกยก3เจ้าเพชรชัยชนะเดชเดโชมาได้นะที่ศึกมวยไทย7สีหลังๆมานะก็เคย ชนะคะแนนซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นที่ศึกมวยไทย7สีเมื่อเดือน4มาแล้วก็เดือน5มาแพ้น็อกยก1ฤทธิชัยพอหอมกลิ่นนะ หลังๆนะตั้งแต่ชนะเจ้าเพชรลีลาไปก็มาแพ้น็อกยก4สิทธิชัยมาแพ้น็อกยก3 1ภูสิงห์นะคะแล้วก็เพิ่งมาเอาชนะซ้ายรัตนะได้และล่าสุดนะคะมาชนะน็อกยก3เจ้าเพชรชัยชนะ หรือ เจ้ายิ้มสยามได้นะคะก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้แล้วบ้างนะคะทีนี้มาดูฟอร์มของคู่ต่อสู้กัน ก็เป็นเจ้าสเตฟานนะคะ เสือรุ่นเดียวกันนะคะที่เข้าไปแข่งขันนะสเตฟานสทเหี่ยวบางแสนนะคะช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดขึ้นมานะช่วงที่เริ่มมาชกมวยเสือตอนนั้นมองว่ามันยังไม่ค่อยเก่งเท่านี้นะอายุ 20 ปีสูง 173 เซนติเมตรสูงกว่ากัน 3 เซนนะคะเป็นมวยมาจากอุดรการผ่านมวยน้อยกว่านิดๆ50 ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะก็ซ้อมที่สิริรักษ์มวยไทยจังหวัดอุดรนะมวยตัวนี้มีลำหักลำโค่นลำตายนะคะก็มีวินาทีทอง น็อกรวดเหมือนกันนะคะก็น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่59กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งที่125ไม่เกิน130 ปอนด์นะคะ ก็เจ้าสเตฟานเลขาหมาน้อยอุดรนะคะก็ชื่อนี้หนูเคยตอนที่มาชกมวยเสือรอบแรกวันแรกที่เขาขึ้นเวทีเขาแพ้นะหนูเชียร์เขานะ หนูดูว่าชื่อเขาหล่อดีนะคะตอนนั้นเขายังฟอร์มไม่รุ่งเท่านี้นะตอนนี้ชนะรวดนะคะ ก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องฉลาดตักเหลี่ยมดีนะคะแต่ความคมความแม่นยำหนูมองว่าเสมอสิงห์นะแต่คู่นี้ที่เหมือนกันคือ คนไหนโดนคนนั้นหล่นเร็วทั้งคู่นะ3ไฟล์ล่าสุดของน้องนะเคยแพ้น็อกยก3เจ้าพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ที่ศึกท่อน้ำไทยนะคะเมื่อเดือน5ปี67เดือน8ปี67มาชนะน็อกยก3เพชรตะวันนะคะวันนั้นเพชรตะวันเพิ่มเวทขึ้นไปชกก็เลยได้เปรียบนะ ก็เลยกดเขาน็อกเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดเดือน9นะก็มาชนะน็อกยก3ฤทธิชัยพอหอมกลิ่นที่ศึกมวยเกียรติเพชรนะก่อนที่เขาจะมาชนะมาแพ้น็อกเจ้าพรพิทักษ์เขาก็เคยชนะน็อกยก2เพชรแซมสั้นนะคะแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรผ่องใสก็ชนะมารวดเพิ่งสะดุดแพ้เจ้าพรพิทักษ์นะคะแล้วก็ไปเอาเก็บชัยชนะน็อกรวดเหมือนกันเลยนะคะ4ไฟต์อะที่ชนะน็อกอะแพ้น็อก1ชนะน็อก3ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ วันนี้มุมมองของหนูนะคะ
เว้ามาข้อยละเบื่อหน่ายในความสวยของข้อยพี่น้อง เออ
ตอนแรกก็มั่นใจไปที่เสมอสิงห์นะก็ยังไม่เห็นคลิปที่เขาสู้กับเจ้าเพชรตะวันนะเจ้าสเตฟานนะก็มองว่าเสมอสิงห์เขาน่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้แล้วนะก็ดูจากการ ชนะน็อกเจ้าเพชรชัยชนะมาได้นะ พอหนูจะมาสรุปใช่ไหมหนูก็ยังดันไปเห็นคลิปไปย้อนดูคลิปที่เจ้าสเตฟานนะสู้กับเพชรตะวันนะความดุดันแตกต่างจากที่เขาแพ้น็อกเจ้าพรพิทักษ์มาเลยนะคะ หนูพลาดเองแหละหนูว่าไม่ค่อยได้สืบมวยไม่ค่อยย้อนดูคลิปน้องไงพอมาเห็นปุ๊บมันทำให้หนูไม่มั่นใจอีกละ หนูมองว่ามวยอาทิตย์เนี้ยเอาไปเอามาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยตุ้มเป๊ะจากที่จะเห็นมวยเด็ดนะเอาไปมาจะไม่เห็นมวยเด็ดละแต่4คู่นะที่มองว่าเหมือนจะประกบหลุดเหมือนที่หลายๆคนพูดนะว่ามวยแบบว่ามวยต่อแบบว่าต่อไม่มีโอกาสพลิกไม่มีอะไรหนูว่าใน4คู่นี้มันต้องมีสักคู่แหละที่พลิกชนะขึ้นมานะคะแต่อยู่ที่ว่ามันจะพลิกคู่ไหนนะคะเพราะมันคงไม่ง่ายขนาดนั้นที่ว่ามวยเก่งจะชนะทั้ง4คู่แล้วดูอย่างคู่เอกดิ เอามวยที่เคยแพ้กันมามาเป็นมวยแทนถ้าสมมติว่าถ้าเจ้าเพชรรุ่งเรืองอ่ะขึ้นรายการอยู่แล้วแล้วเอาเพชรเข้ามาเสริมเป็นมวยแทนเพราะเคยชนะมาแล้วอันนี้ยังไม่ตลกแต่หนูตลกตรงเอามวยแพ้มาเป็นมวยแทน แล้วคู่หนึ่งนะ หว่าหวาเนี่ยฟอร์มเขา drop ลงเยอะใช่ไหมเจ้าซ้ายรัตนาแล้วเอามาเจอมวยโหดอ่ะมวยเตะขาเจาะยางที่แบบว่า ชนะน็อกมารวดอ่ะ แล้วคู่สองนี่ไม่เท่าไหร่ก็ยังดูสูสีกันอยู่คู่สามตอนแรกก็เป็น อะไรนะ เป็นเอกลักษณ์ถอนทีนี้มาเป็นลูกช้างทีนี้มาเป็นคนอื่นอีกแล้ว งั้นหนูก็สรุปตามใจหนูเลยนะคะก็ไม่แนะนำให้ตามหนูนะให้ดูข้อมูลไปด้วยฟังประกอบด้วยถ้าชอบเหมือนกันก็ค่อยตามนะคะเพราะทีนี้มั่วเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วนะคะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคู่นี้ก็ยังยืนยันว่าชอบเหมือนเดิมก็ได้นะคะแต่ว่าสเตฟานนะฟอร์มล่าสุดเขาความดุดันเขาต่างจากที่หนูดูที่เขาแพ้เจ้าพรพิทักษ์เลยนะดูดุดันดูรูปร่างช่วงชกเขาสูงยาวนะดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะใจบูสู้ดีเหมือนกันก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะคะคู่นี้ก็ชอบเหมือนเดิมอ่ะชอบไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังแล้วก็ต้องดูในเกมอีกทีถ้าจะเล่นนะคะเล่นด้วยความระมัดระวังนะอาทิตย์นี้ก็เปลี่ยนสลับกันไปมา ก็ไม่น่าแบบว่าไม่น่าที่จะมั่นใจตัวไหนแล้วนะคะก็เล่นไปตามเกมค่ะ คู่3รองคู่เอกนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อัปเดตล่าสุดศักดิ์เล็กวันนี้เจอกับแสนวลิตนะคะมาเข้าเวรแทนนะลูกช้างถอนออกมาย้อนประวัติมุมแดงอีกสักนิดนะคะศักดิ์เล็กนะกอการลวกหรือศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์นะนักชกคนเดียวกันอายุ 22 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรไม่เตี้ยไม่สูงนะคะก็หนาๆตันๆเป็นมวยที่ไม่มีพุงไม่มีเอวนะคะมีพุงไงแต่ว่าเรื่องลูกตื้อลูกขยันลูกตื้อลูกวิ่งตามเวลาตกเป็นรองก็สู้ยัน5ยกนะคะก็ถือว่ามีลูกนี้ติดตัวไว้ก็ดีนะคะการผ่านมวย100 ครั้งเป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพมาเล่นบนไนท์กดคอล็อกอยู่อย่างนั้นน่ะเหนียวหนึบเหนียวหนึบนะดูจากไฟที่เขาชกกับ เจ้านิเชานะคะหนีไม่ออกเลยนะวงในล็อกไว้เลยนะคะก็น้ำหนักไปปล่อย60กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งที่125ไม่เกิน132ปอนด์ส่วนใหญ่เขาชกเวท126ปอนด์นะคะเป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นเหนียวหนึบหนับเลยนะคะล็อกอย่างเดียวนะคะถ้าชวนเล่นวงนอกก็ นอกได้ในดีนะคะแต่ในน่าจะดีกว่านอกนี่ออกลูกทะเลหน่อยนะแต่ว่าบึกบึนอึดถึกทนนะคะวงนอกนี่เขาก็สู้ดีแต่เขาก็สู้แบบคล้ายๆไม่ค่อยมีเชิงอ่ะแต่ถ้าเล่นวงในหนีเขายากนะคะ3ไฟล์ล่าสุดนะคะก็เคยแพ้ เคยชนะ9ล้านสจแดนระยองนะที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรวันนั้นราคาพาเข้านะก็สูสีแล้วก็มาชนะสิทธิชัยที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นก็เบียดเสียดสูสีมากๆแต่มองว่าเขาชนะลูกขยันนะลูกตื้อลูกอึดลูกปลายๆนะคะแต่ก็สูสีมากๆแล้วก็ล่าสุดนะคะมาแพ้9ล้านสจแดนระยองนะคะก็เป็นมวยหุ่นมีพุงนะ ก็ดูจากฟอร์มย้อนไปนะก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะคะชนะบ้างแพ้บ้างนะคะก็ไม่ได้ชนะขาดติดติดกันเลยนะส่วนใหญ่ราคาพาเข้าแล้วเขามีลูกตื้อลูกขยันลูกอึดนะคะก็แบบว่าตื้อนัวเนียอยู่แบบนั้นนะเป็นมวยมีพุงก็เลยเหมือนมวยไม่เก่งนะ วันนี้ก็เจอกับมวยมาแทนอีกนะคะก็เปลี่ยนเป็นแสนวลิตอีกนะคะแรกเป็นลูกช้างนะคะทีนี้เอาแบบจริงจังแล้วนะแสนวลิตนะมาแทนนะคะสูง167เซนติเมตรเท่ากันเป็นมวยมาจากบุรีรัมย์วันนี้เจอกับมวยพัทลุงนะเจ้าศักดิ์เล็กพัทลุงนะก็ซ้อมที่ส.ประสบโชคนะเจ้าแสนวลิตเป็นมวยขวา ก็สไตล์มวยเข่าฝีมือเข่าอาชีพนะฝีมือครบเครื่องในขวางหน้า จันแทงสู้หมัดหนักแรงศอกอันตรายในผิวเหนียวแน่นนะคะก็ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงฉายาขุนเข่าเขย่าขวดนะคะวันนี้สู้กับเจ้า ศักดิ์เล็กนะคะก็มีเข่าในเหนียวหนึบหนับนะคะวงนอกก็มีหมัดหนัก ออกได้ดีนะคะแต่ทรงไม่ค่อยสวยนะลูกตื้อลูกทนหนูมองว่าศักดิ์เล็กมีโอกาสได้หล่นได้นับได้น็อกนะเพราะหมัดเขาหนักนะคะคู่นี้ก็ชอบไปที่ศักดิ์เล็กนะมวยอยู่ในรายการอยู่แล้วค่ะ คู่เอกของรายการนะมีการเปลี่ยนแปลงเพชรรุ่งเรืองเข้ามาเสริมแทนนะคะมาทวนประวัติอีกสักครั้งนะคะมุมแดงนะเพชรพลันชัยนะส่วนน้ำเงินเพชรรุ่งเรืองทอแทนไทยนะวันพักวันซ้อมมันห่างเวทีน้ำเงินดูดีกว่านะอยู่ที่1เดือนส่วนเพชรพลันชัยห่างเวทีไปถึง3เดือนกับ18วันนะคะมุมแดงอายุ21ปีส่วนน้ำเงินอายุ25ปีห่างกัน4ปีนะคะส่วนสูงนะคะทั้งคู่เพชรเตี้ยกว่านะ168เซนติเมตรส่วนเพชรรุ่งเรือง174เซนติเมตรนะเป็นมวย นครศรีธรรมราชเจอกับมวยศรีสะเกษนะวันนี้มาชกกันใหม่นะคะเคยเจอกันมาแล้ว ฝ่ายน้ำเงินเป็นคนแพ้นะเจ้าเพชรรุ่งเรืองเป็นฝ่ายแพ้การผ่านมวยนะคะเพชรน้อยกว่านิดหน่อย80ครั้งส่วนเพชรรุ่งเรือง100ครั้งนะคะสไตล์การชกเป็นมวยเข่าอาชีพทั้งคู่นะคะคนหนึ่งเป็นมวย ฝีมือครบเครื่องบู๊เดินเปิดเดินทำกล้าแลกกล้าสวนอีกคนหนึ่งเป็นมวยทรงบู๊เข่าในอาชีพนะคะก็ซ้อมที่พลันชัยนะเจ้าเพชรส่วนน้ำเงินนะซ้อมที่สจารุวรรณนะคะน้ำหนักปล่อยๆนะน้ำเงินดูใหญ่กว่านิดๆ64กิโลส่วนแดง63กิโลนะเวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงอยู่ที่128ไม่เกิน130ปอนด์วันนี้ชกในเวทนะคะ130ปอนด์ส่วนเพชรรุ่งเรืองนะปกติชกอยู่132ไม่เกิน133ปอนด์นะวันนี้เสียเปรียบนะคะลดเวทลงมาเหลือ130ปอนด์แล้วเคยแพ้มาแล้วเป็นมวยเข้ามาแทนด้วยนะคะถ้ามองมุมปกติมันก็ไม่ปกตินะคะเอามวยที่เคยแพ้เข้ามาเสริมแทนถ้าสมมติว่ามวยที่เคยชนะเข้ามาเสริมแทนก็ มันถึงจะปกติอะไรอย่างเงี้ยคู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้หนูก็ไม่ได้สืบอะไรมากมายนะหนูก็จะเดาตามทางตามใจหนูเลยนะคะ ก็มุมแดงนะสไตล์การชกเป็นมวยเข่าสาดแข้งปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงโยนแทงหมัดหนักศอกอันตรายใจเกินร้อยนะเคยชนะมาส่วนน้ำเงินนะรายการต่อเนื่องนะเคยแพ้มา สมัยบูมบูมสมัยที่ใส่สีเสื้อออสตึกแดงมาก็เก่งมากนะยอดมวยคนหนึ่งเลยนะคะช่วงหลังน่าจะฟอร์มตก น่าจะตั้งแต่ไปชกศึกอื่นนะคะก็น่าจะช่วงขาลงหรือเปล่าไม่รู้นะฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะไม่สดใสเหมือนแรกๆที่เขากำลังเกิดกำลังดังนะคะเพชรรุ่งเรืองกำลังดังช่วงชกช่อง7ใหม่ๆนะคะชนะรวดนะตอนนั้นก็เป็นมวยเข่าอาชีพขวางหน้าแทงแหลบไล่แขนคีบคอกดตีปั้นตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันปอดใหญ่ปลายแรงตัวใหญ่กว่าสูงกว่านะวันนี้หนูก็เดาไปที่ว่าเขาจะมาชนะนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องตามอันนี้เล่นไปตามใจพวกพี่ๆเลยนะหนูก็เคยพูดไว้ในคลิปแรกที่หนูเอามาพูดนะคะก็ปกตินะหนูเคยเล่นเขาตอนอยู่ช่อง7หนูก็ไม่เคยเสียตังค์นะคะหลังๆมาไปชกศึกอื่นนะคะหนูบางไฟหนูก็ไม่ได้รู้ว่าเขามาชกบางทีดูเขาก็แพ้บางทีหนูสวนเขาอย่างเงี้ย คู่ต่อสู้ก็เป็นฝ่ายชนะเขาอย่างเจ้าเพชรวันชัยวอสังกภัยวันนั้นหนูเล่นเพชรวันชัยก็ยังชนะเขานะคะหนูก็เลยมองไปมุมหนูเพเจอร์นะคะหนูเป็นคนดวงดีนะคะหนูก็จะเข้าเพชรรุ่งเรืองนะวันนี้นะ ชอบน้ำเงินค่ะ เพราะว่าอาทิตย์นี้หนูเอาไปเอามาเขาเปลี่ยนสลับคู่กันถึง2คู่แล้วไปมาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะวันนี้ยังไงก็ขอให้เฮงๆรวยๆ หนูก็ชอบตามใจหนูเลยนะคะอาทิตย์นี้ ชอบก่อนชั่งคู่ที่1ชอบไปที่ซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่นนะชอบส่วนตัวชอบในความคิดตัวเองนะคะคู่นี้นะคะทัพหลวงดูดีกว่าเยอะนะคะก็ออกแบบการเลือกการเล่นไปเลยนะคู่นี้หนูก็ไม่มั่นใจนะแต่ส่วนตัวหนูชอบซ้ายรัตนะค่ะมองว่าทางมวยเขานะคะความเป็นมวยเขาดีกว่าเขาจะชนะลูกเหลี่ยมมวยนี่แหละ ความเป็นมวยดีกว่าจะชนะลูกนี้นะคะและคู่2นะชอบที่เสมอสิงห์นะคู่นี้เรทเปิดราคาเสมอแสดงว่าออกได้ทั้ง2ทางนะคะก็ตามข้อมูลที่หนูพูดในคลิปเลยนะคะสเตฟานเขาก็มีความดุดันนะก็เก่งทั้งคู่พอๆกันนะมีโอกาสออกได้ทั้งคู่อ่ะคู่นี้หนูชอบไปที่เสมอสิงห์และคู่3นะจะชอบไปที่ศักดิ์เล็กนะคะก็มีเข่ากับหมัดนะบางทีคู่นี้อาจจะมีนับมีน็อกนะคะและคู่4ก็ชอบไปที่เพชรรุ่งเรืองค่ะรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะเป็นมวยแทนก็ไม่ไกลกันนะคะเพราะว่ารายการเขาต่อเนื่องส่วนเพชรพลันชัยรายการไม่ค่อยต่อเนื่องค่ะก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะแล้วเจอกันใหม่อีกทีชอบหลังชั่งวันอาทิตย์ตอนเช้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามและขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการ @py24 ค่ะ